คลิปนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ ผมซื้อมาเพียบเลยนะครับ เนี่ยครับมีตัวนี้วาวลีนนะครับ มีอะไรเล็บโซนะครับ ลองของใหม่ๆนะครับเอลนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น ของศูนย์ Honda เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเปลี่ยนบ่อยๆก็คือ มีของศูนย์นะครับ แล้วก็มีของวาวลีนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้ใช้ได้ยาวนานนะครับ ก็พยายามลอง test บ่อยๆนะว่าเฮ้ยมันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้คลิปนี้ก็จะมาลองวาวลีนอีกนะครับ มี2รุ่นนะครับ 10W30 กับ 20W40 นะครับเอาเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงวาวลีนนะครับ มาพูดถึงในนี้ก่อนตัวนี้เป็นของปตทนะครับ ผมก็เพิ่ง ลองเอามาใส่ดูนะครับ พอดี ไอ้พวกนี้หมดนะครับ ไปซื้อร้านแถวบ้านนะครับเขามีของปตทนะครับ ก็ลองแล้วสรุปว่าปตทใช้ได้ประมาณ 2 เดือนนิดๆนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วเริ่มเข้าเกียร์ขัดเข้าเกียร์ยากแล้วนะครับ ส่วนความเร็วนะครับ ถือว่ากลางค่อนข้างดีไม่แย่นะครับ ความเร็วปตทถือว่าใช้ได้มาตรฐานนะครับ แต่ ระยะทาง ที่มันวิ่งได้มันแป๊บเดียวเปลี่ยนแป๊บเดียวเปลี่ยนนะครับ ถือว่า ต้องเปลี่ยนเร็วนะครับ เปลี่ยนบ่อยว่าง่ายๆปตทต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ เสื่อมสภาพเร็วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองตัววาวลีนนะครับ ทำไมผมถึงกล้ารีวิวพวกน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องพวกนี้ เพราะผมใช้กับรถคันเดียวตลอดนะครับ เป็น Honda Sonic 4 จังหวะนะครับ และเส้นทางการวิ่งของผม ผมขับไปทำงานนะครับ เส้นทางเดิมๆทุกวัน ความเร็วเท่าเดิม เส้นทางเท่าเดิมนะครับ เราจะจับ feeling ได้ว่าเฮ้ย รุ่นนี้เป็นยังไง รุ่นนี้เป็นยังไง รุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตอนนี้ยังให้วาวลีนนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 120 บาทนะครับ วาวลีนตัวนี้ 10W30 นะครับวาวลีน 10W30 ราคาอยู่ที่ 120 อีกตัวหนึ่งนะครับวาวลีน 20W40 85 บาทนะครับ 20W ตัวนี้ถูกกว่านะครับ คลิปนี้มารีวิว feeling ของปตทนะครับ เปลี่ยนเร็วต้องเปลี่ยนบ่อย ความเร็วกลางๆ ถือว่าใช้งานได้ไม่ได้แย่นะครับสำหรับความเร็วนะครับ อัตราเร่ง คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ และมาดูความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงในคลิปหน้า ในคลิปหน้าผมต้องเอาตัวนี้ใส่ คลิปนี้ผมจะเอาตัวนี้ใส่นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ นี่ผมซื้อมารอแล้ว อันนี้ของศูนย์นะ ผมก็ใช้บ่อยนะของศูนย์ราคาตอนนี้ ราคา 1 ลิตรนะครับHonda นี่ Honda ฝาแดงนะครับ SAE 40 อยู่ที่ 115 โอ้นะครับ แต่วาวลีนมันแค่ 0.8 นะครับ ไม่ถึง 1 ลิตรนะ ใครซีเรียสแบบว่า ของผมเป็นโซนิกนะครับใช้1ลิตรแต่ผมก็ใช้ 0.8 ก็วิ่งได้นะครับ ใครซีเรียสก็ไปซื้อมา2ขวดนะครับแล้วก็เติมเพิ่มเอา ส่วนตัวนี้นะครับเอลกับเลปโซเดี๋ยวค่อยมาลองกันนะครับตัวนี้สเปค1ลิตรทั้งคู่นะครับไป คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับรีวิวความรู้สึกปตท.ที่ใส่เข้าไปมันเฮ้ย มันแป๊บเดียว เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ของศูนย์กับวาโวลีนนะครับเป็นน้ำมันเครื่องเก่าเราเก็บไว้ ทำนู่นทำนี่นะครับ เอามาให้ดูว่าเฮ้ยมัน ใช้จริงเปลี่ยนบ่อยจริงๆนะครับป่ะ ประแจนะครับน่าจะเบอร์17นะมีน็อตอยู่ข้างล่าง แล้วน้ำมันเครื่องนะครับแล้ว2อันนี้มันต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ถูกกว่านะครับ ตัวนี้แพงกว่า ชืบเอาละ ข้อแตกต่างของน้ำมันเครื่องนะครับ2ตัวนี้ ถ้าผมดูมาไม่ผิดนะครับตัวแพงเนี่ยเราจะดูตัวเลขหลังนะ 20W นี่ช่างมันนะครับเกี่ยวกับพวกอุณหภูมินะครับ ร้อนเย็นนะส่วนตัวหลังนี่คือความหนืดนะครับตัวเลขน้อย เอาฝั่งนี้ดีกว่า ตัวเลขน้อยเนี่ย30นะครับ มันจะใส40มันจะยิ่งหนืดนะครับยิ่งข้น แล้ว30กับ40ทำไมมันต้องมี2อันนี้นะครับ30ให้นึกตัวอย่างเหมือนเราเดินอยู่ในน้ำนะครับ เราจะเดินได้ง่ายนะครับแรงต้านจะน้อย40เหมือนเราเดินอยู่ในโคลนโอ้มันโคลนมันจะดูดนะครับมันจะหนืดมันจะหนักนะครับ30เนี่ยใช้ในกรณีที่รถเครื่องฟิตเครื่องใหม่ๆนะครับ เวลามันมาหล่อลื่นชิ้นส่วนหล่อลื่นแหวนลูกสูบนะครับมันก็จะเคลื่อนตัวได้ง่ายเร็วนะครับรอบมาเร็ววืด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 นะครับ รอบมาเร็วนะครับ ประมาณนั้น แล้วทำไมต้องมี40นะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับชิ้นส่วนมันสึกหรอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำมันปตท.ที่ออกมา เนี่ยนะครับประมาณนี้ ก็ยังถือว่าไม่ได้ดำอะไรมากนะครับ แต่ผมถ้ารู้สึกเข้าเกียร์ขัดแล้วผมก็ไม่ฝืนแล้วนะครับ รถผมมันเดิมๆนะวิ่งมาจะ20 ปีแล้วมั้งนะครับตอนนี้มันก็ยังความเร็วไว้อยู่ อัดๆเลยก็ 80-90 ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ความเร็วปกติผมจะ 60-70 ประมาณนี้รีบๆหน่อยก็ 80 นะครับ เกินนั้นก็เสียวหมาวิ่งตัดหน้า นะครับถ้ามันเร็วนะครับบิดแล้วมันก็มาเร็วนะครับวืดนะครับแรงต้านน้อย พอรถเก่าปุ๊บ แหวนลูกสูบหรือชิ้นส่วนมันเริ่มบางนะครับเริ่มคอนเริ่มหลวม เราก็เอาตัวที่หนืดนะครับตัวที่เป็นโคนนะเอาไปแทรกแทนนะครับมันจะได้ กำลังอัดมันจะได้ไม่เสียกำลังอัดนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ผมเดานะครับว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ นี่รถผมเก่าแล้วนะครับก็ มาลองดู ว่าใช้ตัวหนืดนะตัวขี้โคลนมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิว feeling กัน คลิปนี้รีวิวปตท.ถามว่าปตท.ผมจะใช้ซ้ำอีกไหมนะครับ ถ้าซื้อเองก็ ราคาประมาณนี้นะครับราคาไม่ได้ ราคา115 บาท1 ลิตรนะครับ ก็ ถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็ซื้อตัวอื่น <laughs> เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวปตท.รอบนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมซื้อร้านนอก ร้าน ซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับเขาก็มาบวกราคาเอาอีก แต่พวกนี้ผมซื้อร้านขายส่งนะครับแต่ก็ราคาก็มาตรฐานนะ ไม่ได้ดูราคาปตท.ด้วย น่าจะ100หน่อยๆถ้าเท่ากันเนี่ยแหละมั้งหรือไม่ก็ไม่ถึง100แถวๆนี้ จะใช้ซ้ำไหมก็คาดว่าไม่ใช้ซ้ำแล้วนะครับถ้าคือจะใช้ปตท.ซ้ำก็คืออยากลองนะว่า มันเสื่อมสภาพเร็วจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีโอกาสได้ลองเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ลองตัวอื่นไปก่อนนะครับนี่นะครับ ตัวหนืด เลขเยอะนะครับ 20W40 เติมเข้าไป เติม 0.8 นะครับ บางคนบอกโอ้เติมไม่ถึงสเปคไม่ถึงลิตรมันไม่พังเหรอนะครับ เคยเห็นรถที่แบบ เปิด ไอ้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วน้ำมันเครื่องแทบไม่ไหลเลยไหม อันนั้นหนักกว่าเติมน้ำมันเครื่องไม่ถึงนะครับอันนั้นคือใช้จนน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเขาก็ยังวิ่งได้นะครับ เติมใหม่ก็ยังวิ่งได้คือรถพ่อผมเอง <laughs> อยู่ยังไงนะครับ น้ำมันเครื่องไม่เติมแทบแห้งนะครับก็ยังขี่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว 0.8 เราหมั่นเติมอยู่แล้วน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับมันใช้งานได้อยู่แล้วล่ะ ลองเอาก้านวัดเสียบนะครับมันก็ยังอยู่ในตำแหน่ง ที่น้ำมันเครื่องมาถึงก้านวัดก็โอเคแล้วนะครับ ชึบ เคยมี ตัวแทนจำหน่ายนะครับไอ้น้ำมันนะผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน <laughs> เห็นผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็รีวิวตามความจริงนะครับทัก inbox มาว่า รับรีวิวน้ำมันไหมเดี๋ยวจะส่งน้ำมันมาให้รีวิวให้หน่อยนะครับ ผมบอกว่าเอาส่งมาดีครับ <laughs> ไปไปมาๆตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าคิดว่า อยากให้ผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ทดสอบ ถ้าคิดว่าดีจริงนะแล้วอยากให้ทดสอบก็ส่งมานะครับผมจะลองให้ดูนะครับว่า ของพี่มันเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ ทักมาถามว่ารับรีวิวไหมเคยรีวิวของยี่ห้ออื่นไหมนะแบบว่าเคยเป็นแบบ เคยรับรีวิวอ่ะเคยรับจ้างรีวิวของยี่ห้อผมไม่เคยรับจ้างรีวิวของยี่ห้ออื่นนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็รีวิวตามจริงนะถ้าพี่ส่งมาผมก็จะรีวิวให้พี่นะครับ ว่า ของพี่เป็นยังไงนะครับพี่กล้าหรือเปล่านะผมถามแค่นี้นะครับ อันนี้คือเติมของ1ลิตรนะครับปตท. 1ลิตรเข้าไปนะครับ แล้วเราเอามาเติมใส่ 0.8 เนี่ย น้ำมันเครื่องก็ เกินนะครับขวดใส่ไม่พอก็ถูกต้องนะครับน้ำมันเครื่องไม่ได้หายอะไรนะครับน้ำมันเครื่องก็ยังดีนะแสดงว่าสภาพเครื่องยนต์ก็ ใช้ได้นะครับ มานะครับถ้าใครแบบ อยากรู้ความจริงอยากรู้ของจริงนะครับ ส่งมาครับผมจะลองให้ดูนะครับ แล้วก็จะบอกเหมือนเนี่ยคลิปนี้ของปตท.นะครับว่า อัตราเร่งดี ความเร็วถือว่าใช้ได้นะครับไม่แย่ แต่ ต้องเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนเร็วเสื่อมสภาพเร็วสำหรับปตท.นะครับ2เดือนนิดๆนะครับ แล้วมาลองดูนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะได้รู้ฟีลลิ่งตัวนี้นะครับว่า 20W40 เนี่ยความหนืดสูงเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเทียบตัวนี้เดี๋ยวเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะครับตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะ ชึบ เท่าไหร่85กับ120นะครับ120 85 บาท รู้สึกผมจะ ซื้อ เนี่ยนะครับอยากลองตัวเนี้ย กับโมตุนนะครับโมตุนมันไม่ยอมแปะราคาผมไม่รู้ว่ามันแพงเท่าไหร่นะ เล็บซอยเนี่ยมันเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้295นะครับ เล็บซอยนะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้ละ เดี๋ยวของแพงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับไม่ค่อยมีคนซื้ออันเนี้ยฝุ่นเกาะเขอเลย <laughs> ดีไม่ดีไม่รู้แล้วมันมีหลายราคาเลยนะ ไอ้ 10W40 เนี่ย แต่ตัวเนี้ยมันมีหลายรุ่นอีกนะครับมีแบบ racing มีแบบ moto แล้วก็มีแบบถูกกว่านี้ก็มีนะครับมีหลายเกรดนะเดี๋ยวมาลองกัน คลิปนี้ไปแล้วครับ